โอเค สวัสดีทุกคนนะครับ ผมมาต่อต่อให้นะฮะ เดี๋ยวผมจะ ไปให้ดูนะฮะว่าข้างในมันมีอะไรครับทุกคน เดี๋ยวผมจะให้ดูบรรยากาศรอบๆก่อนนะครับ แสงวิบวับเลยเป็นไงนะ
เอาละครับ ตอนนี้ผมก็ได้ทำการแกะออกมาดูก่อนนะครับ ว่าข้างในมีอะไรก็อย่างที่เห็นนะมันมีถุงอะไรไม่รู้ครับทุกคน เดี๋ยวจะผมจะลองอ่ะจะ ถอกถุงนี้ออกมาดูนะครับ ว่ามันคือมันมีอะไรบ้าง ไม่รู้นะ ผมก็เป็นการเปิดครั้งแรกของผมนะ คือไม่ได้เตรียมอะไรเลยนะ คือ คือตู้นี้มันอยู่นี่มานานอ่ะ เออ ผมก็ มันก็ทำการเอาออกมาดูทีละอัน ตรง นี่ อันนี้ว่างเปล่า อันนี้ไม่มีอะไร อันนี้คือกระดาษอะไรไม่รู้ กระดาษแบบโดนอะไรกัดไม่รู้เนี่ย โดนปวกเขาแก่มาก อืม อ่ะ สูติบัตร สูติบัตรคืออะไรวะ เดี๋ยวผมเช็คหาข้อมูลก่อนทุกคน สูติบัตรคืออะไรผมยังไม่รู้เลย ก็ถุง ถุง ถุงเปล่านี่คือสอง ถุงพวกนี้คือเปล่าไม่มีอะไร แต่ว่าดูก็รู้ว่ามันของนานมากอะ แต่ว่าซองเนี้ยหนัก หนักอึ้ง บอกเลยหนักอึ้ง เป็นเสียงจั่วเจี๊ยะจั่วเจี๊ยะเหมือนจะเป็นอะไรสักอย่าง เนี่ย อันนี้ก็หนักมาก โอ้โห เฮ้ย เฮ้ย อะไรอะ อะไรอะ เหลือง เหลือง เหลืองก็อะไรวะ เหลือง